เปิดตัวได้สนุกเฮฮากันจริงๆ เป็น Anime ตั้งแต่ปี 2558 ผลงานจากสตูดิโอ doga kobo เรื่องราวความรักของอุมารุโดมะหรืออุมารุจังเด็กสาวม.ปลายอายุ 16 ปี ผ่านมุมมองของผู้ชายไทเฮโดมะหนุ่มแว่นพนักงานบริษัทที่วันๆต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานแล้วยังต้องถอยกลับมาดูแลจัดการงานบ้านเพื่อรับมือกับน้องสาวจอมขี้เกียจซึ่งแม้สำหรับสายตาคนภายนอก อาจจะเข้าใจว่าอุมารุเป็นเด็กสาวสุดเพียบพร้อม ทั้งหน้าตาสุดน่ารักผลการเรียนที่ดีเยี่ยมกีฬาสุดเด่น และกิริยาที่ดูอ่อนหวานแบบสุดๆ แต่เบื้องหลังที่ทุกคนไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน ก็คือการเป็นหนูน้อยหูส้มเอาแต่ใจและเหลี่ยมแผ่วๆที่วันๆไม่ทำอะไรนอกจากเล่นเกมกินขนม และอ่านหนังสือกับการ์ตูนไปวันๆความขึ้นเข่นสนุกสุดป่วน จึงได้เริ่มต้นขึ้นนับตั้งแต่ที่เธอย้ายมาอยู่กับพี่ชายคนนี้ ในเรื่องราวของอุมารุน้องสาวสุดขี้เกียจ ในการ์ตูนเรื่อง himouto Umaru-chan น้องสาวสุดติ่งอุมารุ ครับคุณผู้ชมที่รับชมและติดตามกันด้วยเพราะว่า Anime คุณอาจจะไม่เคยดูก็ได้เลยอาจคิดถึงมันอยู่แฟน Anime ไม่ควรพลาดกันนะครับ <laughs> และก็อย่าก๊อปกันไปนะ sayonara mata aou
ดูน้องคนนี้ทำใจทำใจก็ไม่เป็นไรนานๆทีเธอก็ทำให้ฉันได้เห็นด้านน่ารักของเธอทำให้ฉันรักเธอขึ้นอีก